สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่ข้างในรถ
ใช่ ไปขายของค่ะ
ใช่ค่ะ
เปิดเพลงอะ
โอ้ย อันนี้เราอยู่ในรถนะคะ
ไปขายของโอ้ยมือบางมือบาง
มือบางในตัวนี้นะ
อ๋อใช่ ผักอันเนี้ยบางมันอันนี้ไม่ได้
เดี๋ยวหนูเรียกนะ
นี่ถึงโรงเรียนเลยไอ้
อันนี้นะคะถึงโรงเรียนแล้วนะ ว่าเราตั้งตรงนี้ คิดว่าเราตั้งตรงนี้กันดีกว่า โอเคจะได้ไม่ตก เห็นน้ำไหม
ถ้ามันตกหลุมบ้านเราจะตกได้นะ
ใช่เนาะเดี๋ยวพี่จับไว้นะ
อันนี้ก็จะเป็นอะไรดีเป็นอันนี้เป็นถั่วฝักยาว มาแนะนำของ แล้วก็มีเป็นผัก อันนี้เขาเรียกว่าเป็นผักสลัดค่ะ ผักสลัด แล้วก็มี
ทำมาจากสลัดนะคะ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ดูอ่ะ เนี่ยมาถ่ายตรงเนี้ย
มา
เนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เลย ไม่ต้องเล่นของนาเตยหรอก
ผัก แล้วก็มีผักบุ้ง
ไม่ต้องเล่นของแม่หนู
แล้วก็มีส้ม
เดี๋ยวแม่หนูด่า
โอ้ย มันสูงพูดน่ากลัวด้วยตูนน่ากลัวเนอะ เหมือนรถจะคว่ำอ่ะเดี๋ยวรถคว่ำอ่ะ
คลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาจบก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดจะได้ไม่ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งจะไม่ แล้วก็อย่าไปดูคลิปใหม่ๆของพวกพี่หัวใจเอลซ่ากับน้องสแตมนะคะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ติดตาม จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ของเราค่ะบ๊ายบาย กดไม่ได้ บ๊ายบาย